เอาเริ่มไลฟ์แล้ว
สวัสดีครับไลฟ์แล้วเหรอไลฟ์แล้วเหรอ
แค่นี้นะพี่อยากได้ข่าวไม้เต็มนั้นเลยโอเค
เออ ถ่ายภาพนิ่งหลังงานก็ได้สัมภาษณ์ก่อน
ครับครับพี่ขอนิดเดียวขอเคลียร์สวยๆแบบนี้เลยโอเคครับผมหนึ่งสองสักครู่นะ โอเครอเลยครับผมหนึ่งสองสามขออีกทีนะ
ขอสามเลยค่ะ
สักครู่นะค้างอยู่นะค้างอยู่นะสักครู่นะครับอีกตัวหนึ่ง
อ่ะขอสามเลยค่ะ
โอเค ไปนะ
ขอสามเลยค่ะ
โอเคครับมิวครับตุลครับพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับผม
ไปเลยค่ะ
ครับผมก็เป็นงานงาน Merz ครับผม Ultherapy
Seenomenon ครับ
ก็เป็นเป็นการโชว์นวัตกรรมแล้วก็เฉลิมฉลองครบหกเท่าไหร่นะสองจุดหกล้าน
เฉลิมฉลองด้วย สองจุดหกล้านทรีทเมนต์ของ Ulthera ครับผม
ครับผม
ก็ผมกับพี่มิวก็เหมือนเป็นแบบลูกค้าตัวจริงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ต้องยินดีกับทาง
อ่า
Merz มาก ๆ เลยครับผม งานนี้ก็จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้มี MewTul พรุ่งนี้ก็มีนนทนนท์มา วันมะรืนเป็นน้องเพรสเซลมาครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็จัดที่สยามครับผมก็ถ้าใครแวะเวียนมาแถวนี้ก็สามารถแวะมาทำคอนเทนต์อะไรกันก็ได้เพราะว่ามีจุดถ่ายรูป
อ่า
มีเขาเรียกว่ากิจกรรมต่างๆเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ
นวัตกรรมนี้ดียังไงบ้างคะนวัตกรรมนี้ดียังไงบ้าง
โห
อืม ต้องบอกว่า
บอกเลยว่าอ่ะอย่างแรกที่ช่วยคือเรื่องการหย่อนคล้อยครับซึ่งถ้าเราขยับมาสู้หน้ามากๆเนี่ยหรือว่าพออายุเพิ่มมากขึ้นผิวหน้าเราจะหย่อนคล้อยไปตามวัยไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้มันสามารถกลับมาเข้ารูปได้
ใช่ครับ ตัวนี้มีความแม่นยำสูงมากครับผมก็เป็นเครื่องที่สามารถเห็นเลยว่าชั้นผิวหนังของเราอะเป็นยังไง แล้วเขาจะคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเขาจะได้ยิงถูกว่าแบบชั้น
อ่า
สแมช ของเราอยู่ลึกเท่าไหร่อะไรเงี้ย ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นการยกกระชับที่เห็นผล เรียกได้ว่าเกือบที่สุดแล้วในในตลาดครับ อืม
อันนี้ก็คือถูกใจสองเราสองคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ถูกใจแน่นอนครับก็ใช้งานเป็นประจำ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่
ก็ความเวลาอ่าความมั่นใจอะไรอย่างงี้ด้วยครับผม
เป็นตัวช่วยที่ดีเนาะ
<laughs> ครับ
ครับผมอ่ะฝากใครที่สนใจอะไรยังไง
ครับ
นวัตกรรมนี้
ก็ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถมาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้
และงานนี้
อืม
ที่ตรงลานข้างสยามสเคปเลยก็จัดสามวันวันนี้วันแรกครับผมก็อีกสองวันด้วยกัน
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
เป็นงานแรกที่ออกคู่กันด้วย
คู่กันด้วยใช่ค่ะ
ใช่
ตื่นเต้น
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผม
ทำไมตุลเมื่อกี้บนเวทีพูดเก่งมากเลยนะ
รอครับ
ตื่นเต้น
ก็ข่มความตื่นเต้นไว้ไงครับ
เต้น
แต่ว่าอุ่นใจอยู่แล้วพี่มิวเขาพูดเก่งเขาเอาอยู่เขาเอาอยู่
เหตุผลที่แบบอ่ะตัดสินใจมาคู่กันเลยงานนี้แล้วกันประเดิมคืออะไรเอ่ย
ก็ก็เป็นเป็นคิดว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยครับก็หลังจากที่ไปเราไปเที่ยว
อ่า
พักผ่อนเหรออืม
กันมาพักผ่อนกันมาทางตอนสงกรานต์ครับผมก็รู้สึกว่าหลังจากที่ผ่านมาก็ได้ไป พบปะครอบครัวแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะ ห่างหายจากการที่มาอีเวนต์
เอ่องานอีเวนต์อืมครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะกลับมาหลังสงกรานต์มีงานคู่กันเลยก็น่ารักดีครับ
ครับ
แต่จริงๆก็เหมือนทำงานคู่กันอยู่เรื่อยๆ
ก็ผมก็คือจริงๆพี่เมลเขาทำงานบันเทิงเป็นหลักเลยใช่ไหมครับเราก็จะแบบมีบางทริปหรืออะไรที่เราช่วยแบบ assist ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเผื่อได้ช่วยหยิบจับอะไร
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นงานพวกถ่ายแบบครับเป็นถ่ายพวกแฟชั่นที่ไปคู่กันครับ
อืม ครับ
งานคู่มีเยอะไหมคะที่ติดต่อมา
เยอะมี fan meeting ด้วย แต่ว่ายังยังไม่คิดยังไม่ยังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะอะไรยังไงดีครับผมเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทางน้องเขาก็จะค่อนข้างไปทางทำธุรกิจ
ยังบริหารเวลาไม่ได้อืม
แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาจะด่าผมว่า
ไม่
ชวนเนาะ
ไม่คือตุลจะพักงานในวงการ
คือเอาเป็นว่าเหมือนคือตัวเรื่องบริหารเวลามาทำงานวงการอ่ะตุลยังทำได้ไม่ดีครับทีเนี้ยเราก็แบบมีภาระที่ต้องทำงานกับที่บ้านเยอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าโหสำคัญในการทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกบอกว่าถ้าถ้าบริหารเวลาได้เราจะรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนก็ fade fade ลงซีรีส์ก็ยังไม่พร้อมจะรับเลยเพราะว่าคือซีรีส์ติดต่อกันมาเยอะมากแล้วผมก็บอกว่าเออเราไม่สามารถบริหารให้ไปถ่ายได้ในขณะที่ทำงานประจำด้วยครับ
เราก็ยังเอาแบบว่าธุรกิจข้างนอกเป็นหลักก่อน
คือทำที่บ้านเป็นหลักเลยครับ
เขาได้ตังค์เยอะให้เขาทำเถอะจริงๆแค่นั้นแหละ
โอกาสเข้ามาเยอะเลย
แฟนรออยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เดี๋ยวดูแบบเรื่องความเขาเรียกความเหมาะสมอะไรอย่างงี้ครับผมกับเรื่องการบริหารของตัวเองนี่แหละการบริหารเวลาว่าสามารถทำได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าเล่นคู่กันอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็
ก็
มิวเขารอนะ
ที่ที่ติดต่อมาเป็นเป็นเล่นคู่กันเยอะเยอะมากเลยครับผมแต่แค่
แสดงว่าตอนนี้ก็กำเนิดคู่จิ้นคู่ใหม่เป็น MewTul หรือ
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเรียกคู่จิ้นหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว
อย่าโชว์นะ
ไม่ใช่คู่จิ้น
เอ้ย
ไม่เลย
หรือคู่จริงหรือคู่จริง
เรียกว่า
ไม่เรียกว่าคู่จิ้นแล้วเรียกว่า
เราเราเรา
จิ้นมัน
take สองได้ไหมเหมือน
ไม่
เมื่อกี้ไม่ได้พูด
แล้ว
คู่คู่จิ้นเยอะแล้วเป็นคู่อื่นบ้างนะ
เป็นเป็นคู่อะไร
คู่อะไรดี
คิดไม่ทันแล้วตอนนี้ ช็อต
เป็นอะไรก็ได้พอโตแล้วปล่อยจอยคู่ปล่อยจอย
จะได้เขียนคู่ไอ้คำว่าเป็นอะไรก็ได้
เพราะหลายๆคนก็รอคำตอบอยู่
เป็นเป็นคู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์
partner เป็น partner
มันยาวไป
ไม่ยาวไม่ยาวไป
ไม่เป็น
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 เป็นคนรู้ใจ สั้นละสั้นละกำลัง
เอาเป็นคนคนรู้ใจกำลังดีใช่ไหม
ได้ไหม
เป็น partner เป็น partner
เป็น partner เป็น partner
เป็น partner
ที่ดี
ตอนนี้ต้องเรียกต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่า MewTul หรือว่าตุลมิวหรือว่าอะไร
Any terms ครับได้
Any terms
Any terms anything
จริงๆ ตอนนี้คือรอระยะเวลาหรือรออะไรเอ่ยที่แบบจะแบบให้ให้คำจำกัดความที่แบบชัดเจน
อ๋อเรื่องเรื่องเรื่องความละเอียดของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
สถานะอะไรแบบเนี้ย เพราะใจร้อน
อ๋ออ๋ออากาศมันร้อน
ใช่ครับช่วงนี้ร้อน
เริ่มร้อนเลยเหรอ
เริ่มร้อนก็ก็ก็คิดว่าเหมือนเขาเรียกว่า
ก็อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละคืออะไร
อะไรก็ได้ ไม่ต้องรู้กันหรอกว่าคบกันแบบไหนครับ
เพลงเพลงหรือเปล่า
ไม่ต้องหาคำคำไหนมา
เพื่ออธิบาย
มันเขียนยาก
ก็ partner ครับเป็น partner
partner กันแล้วกัน
เป็น partner ที่ดี
ตุลเคยเห็นสัมภาษณ์ที่มิวก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะกลับมา ได้เคยดูสัมภาษณ์
ก็ถ้าวันไหนที่แบบมีไม่ได้เรียนหนักเกินไปก็เห็นครับ ก็จะแบบ
แล้วเวลาที่เขาพูดถึงเออความรักพูดถึง ฟนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงอะ
เราเขินไหม
ก็ ก็ปล่อยจอยครับก็ <laughs> ผมผมแบบว่าเชื่อเลยแบบคือพี่มิวเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็รู้ว่าเขาอยากพูดอะไรเขาก็แบบว่าเออ manage ได้อยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราให้เคารพการตัดสินใจอืม
อ่า
แต่แบบว่ามันมีอารมณ์แบบเออเขินไหมทำไมหยอดหวานอะไรอย่าง
มันเป็น feel feel แบบว่า
เงี้ย
เขินเอยเขินเอย
เออเขินเอยเขินเอย
โทรคุยกันเขินกว่านี้อีกมั้ย
อ่า
เนี่ยนะแล้วก็พูดให้เขาถามอีกแล้ว
แปลว่าแปลว่าแปลว่าโดยปกติเวลาคุยกันเขาก็หวานแบบหวานแบบนี้
ก็เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกครับ
นี่
เราทั้งสองคนใครติดใคร
ตอนนี้พี่มิวเขินไหม
อ๋อเหรอ
มิวเขินไหม
นิดนึงนิดนึง
ไม่แต่ก่อนหน้านี้มิวเวลาสัมคนเดียวจะแบบดูนี้กว่านี้
เหรอ
ดูดู
เขาเรียกว่า
ดูแบบ
เขาเรียกว่า
นิ่งลงอ่ะ
คือเรื่องเก็บอาการ
เก็บอาการ
เก็บไม่อยู่
เก็บอาการ เก็บเก็บอาการดูคลิปลูกเราวันนี้
อ่า
เดี๋ยวดูไม่ cool เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ไง
เออเป็นผู้ใหญ่
แอคแอสผู้ใหญ่
ครับผม
แต่พอกลับมาครั้งนี้พอรับงานอะไรเงี้ยทางครอบครัวว่ายังไงบ้าง
ผมเหรอครับ ต้องตุนเหรอ
เรื่องเรื่องครอบครัวเรื่องครอบครัว
ถามตุลค่ะว่าแบบว่าพอกลับมาแบบรับงานอะไรเงี้ย
อื มคือคือครอบครัวก็ให้อิสระในการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่เรื่องที่จะตัดสินใจไปเรียนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาให้เขาเชื่อว่าตุลเลือกได้หมดตุลแบบว่าเขาเชื่อใจ แล้วก็เอ่ออย่างเรื่องที่เรียนไปเรียนมาแล้วใช้ความรู้กลับมาทำงานเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากกว่าผมผมก็รู้สึกว่าต้อง manage กับสิ่งนี้ที่จะเป็น growth ในอนาคตของเราไปด้วย ฉะนั้นผมก็ให้ความสำคัญกับว่าเป้าหมายระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะ shifting มาทำหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราได้รับโอกาสหลาย ๆ ทางมาเราก็ควรจะคว้าไว้อะไรอย่างเงี้ยคุณที่บ้านก็ไม่ติดเหมือนกันครับ
แปลว่าที่ที่บ้านค่อนข้างเคารพการตัดสินใจ
ตั้งแต่เด็กใช่ครับดีคุณ
ทุกเรื่องไหมคะ
ทุกเรื่องครับ ทุกเรื่อง support ครับที่บ้าน support หมด
เพราะอย่างเวลาที่พี่มิวไปเที่ยวกับที่บ้านไปกินข้าวกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่
เขาก็อยากรู้ว่าแบบโอ้โหระดับพี่มิวเขาทำงานอะไรแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามว่าเป็นห่วงพักผ่อนพอไหมลูก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ย
แม่เรารู้สึกเกรงไหมคะ
อ่าเจอครอบครัวครอบครัวตุลเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อผมเรื่องไปเจอครอบครัวเหรอครับ
จ้ะ
ก็ก็ก็รู้สึกว่าเหมือนก่อนก่อนช่วงเวลาที่ได้มา เรียกว่าไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปทานข้าวอะไรด้วยกันเหมือนเราทำความรู้จักกับทางครอบครัวเขามาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าความเกรงก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆครับ
เกรงไหมคะเวลาเจอตอนที่เจอพ่อแม่
เจอครอบครัวเขาถ้าถ้าครั้งแรกอะเกรงแต่ว่าไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่าครอบครัวเขาน่ารักมากๆเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายที่ได้อยู่
พ่อตุน
ด้วยกัน พ่อตุลไม่ดู
พ่อปล่อยจอยมาก
ตอนนี้คือ
แม่น่ากลัว
สนิทกับครอบครัวเลย
ครอบครัวเดียวกัน
ต้องถามครอบครัวเขาสิ
เป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะเป็นเหมือนคนในครอบครัวใช่ไหมตอนนี้
ครับ ก็ไปมาหาสู่กันได้ตลอดแบบอืม
เออ
ถามความข้างรักใครข้างรักมากกว่า
รักอะไรฮะ
ความคลั่งรัก
โมเมนต์คลั่งรักใคร
ความคลั่งรัก
เวลารักอะไรเราก็เออเขาเรียกอะไร
เต็มที่
เต็มที่
เต็มที่กับความรัก
ครับ
พอๆกันละกันพอๆกัน
ครับ
ไม่ไม่สู้กันเลยเหรอ
สู้
หมายความว่าแบบ
ไม่บับกันเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราบับเรากลับไปตีกันทำยังไงเนี่ย อย่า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 ยุแยงตะแคงลูก
แต่เมื่อกี้แต่แต่ว่าเมื่อกี้บนเวทีก็พูดว่าแบบโดยปกติตีกันบ่อย
ก็ดูอ่า
ทะเลาะกันบ่อย
discuss กัน เวลามีอะไรต้องตัดสินใจก็จะเอ่อถามความเห็นกันละกัน
บนเวทีแซวๆเฉยๆ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
นานทีจะทะเลาะกันทีอะไรอย่างเงี้ย
ปกติใครชนะ
ต้องบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่มีการ
แพ้ชนะ
แพ้ชนะกันต้องต้องบอกว่าการที่เรา discuss กันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าถ้าถ้าดีขึ้น discuss ได้ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นต้องเว้น space ก่อนแล้วค่อยมากลับมาคุยกันใหม่
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรอะคะที่ต้องแบบ มาอ่า
เรื่อง
เอาแบบตลกตลกไหมตลกตลก
เออเออ
มีอันหนึงตลกตลกเหมือนเหมือนเขาเขาเขาเคยโกรธผมเรื่องที่ผมถ่ายรูปแล้วผมใส่แว่นตากันแดดอยู่ แล้วเขาหาว่าผมไม่ตั้งใจหาว่าผมไม่ตั้งใจถ่ายรูป ไม่แต่ความจริงมันเหมือนเขาเขาไม่รู้เขาเห็นว่าแว่นมันดำไงเออแต่ว่าความจริงแว่นมันใส
ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ก็ปกติก็ก็เรื่อง
ก็นึกว่าแบบถ่ายแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ตั้งใจถ่าย
เราตั้งเออเขาตั้งใจถ่าย
ถ่ายที่เป็นร้อยรูปเลยไม่ตั้งใจได้ไง
บอกให้นับบอกให้นับก่อนเวลาถ่ายถ่ายชอบแบบนับ
นับแล้วนับแล้ว
ไม่ชอบ
นับถึงสิบเลยหนึ่งสองสามสี่ก็สิบค่ะ
สิบแล้ว
พอหลังจากวันนี้ถ้าพี่เขียนว่าแฟนได้ไหม
เขียนว่าเป็นคนที่รู้ใจกันก็ได้
รู้ใจเนาะ
แต่บอกว่า
แต่พี่ยักหน้าเลย
เพราะว่าทั้งสองคนชอบดูดวง
เออ
พอดูแล้วรู้ว่าเป็นคนยังไง ไปเรื่อยเลยอ่ะ
ดูดวงคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูดวงคืออะไรอ่ะ
take take สองได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วมันไลฟ์สด
ก็แซวแซวไงเหมือนแบบคนคนรู้ใจกัน มันรู้ใจได้ยังไงออกไปดูดวงมาเลยรู้ว่าเป็นคนยังไง
แล้วยังไงคะตูนที่พี่บอกว่าคนรู้ใจได้ไหม
ก็รู้หลายเรื่องเลยครับ
ต้องคิดเหรอ
เราก็รู้เขาก็ก็ต้องใส่ใจดูแลกัน
รู้เขารู้เรา
เออ
เกี่ยวอะไรไปเรื่อย ไปเรื่อย
มีอะไรนะ
สำหรับเราสองคนอะความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน healthy สำหรับเรา
โอ้ก็ health ตอนนี้คือ healthy มากๆครับ คือรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนพออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนได้กำลังใจ
อืม
แล้วก็ได้พลังงานบวกอยู่ด้วยกันตลอดเวลา คือไม่ว่าอะต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วในการต้องไปทำงานมีปัญหานู่นนี่นั้น แต่พอได้มาอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าเหมือนแบบสิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้
อืม
แล้วก็ทำให้สภาพจิตเราดีขึ้นเยอะมาก
เหมือนเจอคนรู้ใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ๆก็เลยจะบอกเป็นคนรู้ใจได้ไง
อย่างก่อนหน้านี้ต่างคนก็ต่างออกงานแล้วก็ต่างพูดความในใจกันว่าประทับใจกันยังไงอะลอง พูดกันต่อหน้าหน่อยว่า
พูดต่อหน้า
ปกติพูดอยู่แล้ว
ก็ก็อย่างผมก็คือเห็นพี่มิวเป็นเป็นตัวอย่างในหลายๆเรื่องครับผมก็เวลาคนที่แบบแตกต่างกันมีมุมมองที่แตกต่างกัน เราก็สามารถเรียนรู้กันกันกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้แบบ sharp มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ดีใช่ไหม
ดีดี sharp sharp like sharp มาก เราก็เราก็รู้สึกว่าเออมีหลาย ๆ เรื่องที่แบบเออเราเขาเรียกอะไร intake เข้ามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีครับ
โอ้โหตอบดีเชียวตอบไม่ถูกเลยเนี่ย
บ้าง
ผมผมผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนทั้งสองคนมีมีความเหมือนและความต่างกันที่ลงตัวครับคือคือบางทีอย่างที่คุณบอกว่าผมเป็นคนช้ามาก แต่บางทีผมจะเป็นคนที่ตัดสินใจบางทีเร็วไปหน่อย
อืม
ก็ต้องมีคนที่แบบคิดหลาย ๆ ทางแบบเขาในการที่แบบช่วยช่วยคอยแบบคอยตัดสินใจว่าเอ๊ะทางไหนไม่มีทางอื่นอีกไหมแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาบางอย่างในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้เหมือนชีวิตเราดีมากขึ้นด้วยในการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าตั้งตั้งแต่แบบแบบรู้จักกันมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นถูกไหม
ก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าถ้านับตั้งแต่รู้จักกันมา สิบ กว่าปีแล้วสิบ
สิบสองปี
สิบสองปีสิบสามปีได้แล้วครับพี่สมัยนั้นยังนี่เลยยังเป็นเป็นน้องถาปัดแล้วผมเป็นพี่วินวะอยู่
ผมเรียกพี่นิววิทวะ
อ่ะตอนนี้กฎหมายกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเราเป็นเราเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ดีใจดีใจมากๆคิดว่าเป็นต่อไปนี้ทิศทางในเรื่องต่างๆ ของประเทศไทยเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับชีวิตมากขึ้น
ใช่
ในทุกๆทางเลย ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหลักๆก็เรื่องการคมนาคมตอนนี้นะก็คิดว่าไปในทางทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้ว
ครับก็ก็ผ่านร่างเหลือร่างสุดท้ายใช่ไหมฮะเหลือร่างสุดท้ายจากสวครับผมอย่างที่หลาย
ใช่
ๆ คนน่าจะรู้กันมาว่าผมกับพี่มิวก็เป็น speaker เป็น supporter ด้านสมรสเท่าเทียมมาตลอดครับผม marriage equality แล้วอ่าอันนี้คือจุดที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดแล้ว ผมก็รู้สึกดีใจที่หลาย ๆ คนก็จะได้ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะผลประโยชน์ดีทางกฎหมาย
ครับ
ที่ตอบเออตอบโจทย์ได้ว่าแบบคนเราจริง ๆ ก็เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศเพศสภาพไหน ไม่ว่าจะความรักความแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็เนี่ยแหละมันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนที่เป็นพลเมือง
เอองั้นเอางี้ไหมถ้าถ้าสมมติว่าร่างกฎหมายผ่านแบบพันเปอร์เซ็นต์เราเราจะมาบอกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
เออ
ทุกคนจะได้เชียร์เรื่อง
จะใช้เหรอ จะใช้เหรอ
จะได้เชียร์เรื่อง
จะใช้เลยใช่ไหมผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
จะได้ช่วยช่วยช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นช่วยกันเชียร์ให้มันผ่านมากขึ้น
นึกว่าจะใช้สิทธิ์ตัวอย่าง
ใช้สิทธิ์เลย
ใช้สิทธิ์ก็ถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน
ตอนนี้ตอนนี้รักกันเนาะ
รักกัน
รักกันเนาะ
คือรักกันแหละเนาะ
รักกันแหละเนาะช็อกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ดีผม support
การโอเค
โอเคค่ะ พูดเองหมด
ครับ
มิวคือนี่มาก
ใช้หลาย take take ไม่หลายรอบ
มิวคือนี่มาก
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
โอ้ย
ไม่แผ่วจริง
กล้องนี้กล้องนี้นะหนึ่งสอง
เลย
ไปเรื่อย นะคะหนึ่งสองสามถ่ายรูปนะคะหนึ่งสองสาม มิวตูนขึ้นมาทางนี้หน่อยค่ะ
ขึ้นมาทางนี้ แล้วเสร็จแล้วมาถึงนี้ครับผมสองคนเลยครับผมหนึ่งสองสามครับโอเคขอบคุณครับ
เอาฝั่งนั้นเสร็จหรือยัง
พี่บอลได้
เสร็จยังฝั่งนั้นเสร็จยัง
ไม่ได้ เอามานู้นเลยจ้า
ขอกล้องผู้ใหญ่ก่อน
ก็มีนะคะ ก็มีนะก็มีนะ
คุณจ๋าอ่ะตรงนี้ก่อนนะนะลูกคุณจ๋า โอเค
อ่ะไปยังค่ะกล้องนี้จ้า
ไอ้มันทำให้
กล้องงานอยู่ไหนคะ ขอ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  mini heart ให้หน่อยค่ะ
ขอ mini heart หน่อยได้ไหมคะ
เราอยู่นี่เหรอเนี่ย
แต่ก็ heart heart ด้วย heart heart
ต้นหน่อยไม่ไม่เอาต้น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 นะคะโอเคโอเค
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะหนึ่งสองสามครับตรงนี้นะหนึ่งสองสามครับ
ต้นต้นต้นนี้ค่ะต้นต้น
เสร็จแล้วก็มีนะ
ฉันได้ทอง
แต่ฉันน่ะ
ฉันได้ทอง
ใครโทรบอก เขาไม่ให้แล้วครับผมหนึ่งสองสาม
ฉันได้ทอง
ฉันได้รีบไป
ตอนนี้ด้วยครับ
อ่ะขอกล้องกล้องไปเลย
เฮ้ย กล้องกลางกล้องงานกล้องงาน กล้องงานทุกคนอนุญาตมือนะ
วิวนะกล้องนี้กล้องนี้นะ
พี่ขวัญไปเร็ว
ฉันได้
เล็กเล็กไปเร็วไอ้เล็กไปแล้วไอ้เล็กไปแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ